สวัสดีครับ ผมโอยัวะเจ็ดสิบห้า เล่าคุยจิบชากาแฟเคลื่อนชีวิต วันนี้อยากจะเล่าการดื่มกาแฟหรือดื่มชาหรือดื่มชาสมุนไพรอะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ วันนี้ก็มีเหตุให้นำมาเล่าในเรื่องของน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ที่แสนอร่อยวันนี้ได้รับการต้อนรับ ไม่ใช่ที่สภากาแฟเป็นที่บ้านหลังใหญ่ ดังคฤหาสน์อยู่แถวที่ กรุงเทพกรีฑาพระรามเก้า วันนี้ได้มีคุณยายท่านหนึ่งที่ผมเคารพนับถืออย่างมาก แล้วก็ได้ ชวนให้ไปที่บ้านไม่ได้เยี่ยมเยียนกันนานแล้ว น่าจะหนึ่งปีผ่านมาแล้ว คุณยายท่านนี้ได้นำน้ำเต้าหู้แสนอร่อยแบบโบราณ ที่ได้กลิ่นปั๊บก็รู้เลยว่านี่คือน้ำเต้าหู้ขนานแท้ดั้งเดิมในยุคต้น คุณยายบอกว่ามีอยู่วันหนึ่ง ยายเนี่ยเห็นรถมาขายผ้าใบ ก็เลย ซื้อผ้าใบมาหนึ่งผืน เพราะตรงที่ห้องครัวด้านหลังมีแดดส่องฝนตกก็สาดได้ ก็เลยไปซื้อมาแล้วก็ให้เขาติดให้เรียบร้อย ก็ปรากฏว่าเมื่อลูกสาวกับลูกชายมา ก็บอกว่าคือลูกเขยนั่นแหละครับ ก็ทั้งสองก็บอกว่าไปซื้อมาติดทำไมบ้านราคาขนาดนี้เอาผ้าใบอย่างนี้มาติดได้ยังไง เอาออกเอาออกเอาออก ครับ นี่คือสิ่งที่คุณยายน้อยใจ ไม่เป็นไรครับ ผมก็บอกคุณยาย มันเป็นยุคปัจจุบัน ทุกคนเขาจะเชื่อมั่น เขาจะไม่เชื่อมั่นในตัวพ่อแม่คุณตาคุณยายคุณทวด ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ แต่ขอบคุณคุณยายวันนี้น้ำเต้าหู้ แค่ได้กลิ่นผมก็บอกเลยว่าอร่อยครับ ยอมรับได้ว่าน้ำเต้าหู้วันนี้ที่ได้คุยกันก็มีความสุข แล้วก็อยากจะ บอกคุณยายว่าลูกหลานทุกคนเลยครับ ผมก็เหมือนกัน ก่อนที่จะคุยกันเข้าใจแต่ต้องคุย ไม่เช่นนั้นเหตุอย่างนี้จะเกิดขึ้นกับคนสูงอายุ ครับ น้ำเต้าหู้วันนี้อร่อย เดี๋ยวท่านจะได้รู้ว่าที่ไหนอร่อยอยู่ที่ไหน ผมก็จะถามคุณยาย แล้วก็จะไปเสาะหามาให้ท่านได้เห็นร้านนี้ว่า มันอร่อยอย่างนี้หาได้ที่ไหนในยุคต้น เพราะน้ำเต้าหู้นั้นหายากมากที่จะอร่อยครับ จิบน้ำเต้าหู้สักจอกแล้วเดี๋ยวก็ได้คุยกันต่อ ส่องกินยุคสู่ยุค วันนี้ผมโอยัวะเจ็ดสิบห้าเสาะหาร้านที่ขายน้ำเต้าหู้ยุคต้นที่ผมยอมรับได้ว่าอร่อยจริงๆ ถ้าเราขับรถจากถนนพัฒนาการที่กรุงเทพเราจะไปที่คลองตันเมื่อเราถึงแยกปั๊บเราเลี้ยวซ้ายเราให้สังเกตทันทีครับอยู่นิดเดียวก็จะเจอร้านขายแว่นตาที่มีโลโก้สีฟ้าๆแล้วก็มีร้านรถเข็นน้ำเต้าหู้อยู่ปากซอยมุมข้างร้านพอดีที่นี่ชื่อร้านน้ำเต้าหู้สุรชัยท่านจะเห็นว่าที่นั่นน่ะมีคนมาซื้ออยู่ตลอดเวลาแล้วก็ได้กลิ่นน้ำเต้าหู้เมื่อยืนอยู่หน้ารถเข็นผมก็สั่งและถามก็ได้ความรู้ว่าน้ำเต้าหู้นี้มาจากเต้าหู้ไม่มีอะไรมาเจือปนให้มันมีกลิ่นอื่นแทรกซ้อนมาจากธรรมชาติของถั่วเหลืองจริงๆครับเราหายากมากนะครับในยุคนี้ที่จะได้น้ำเต้าหู้ที่มีรสชาติยุคต้นดั้งเดิมที่อร่อย เรามีเบอร์โทรศัพท์ของร้านน้ำเต้าหู้นี้ของคุณสุรชัยอยู่ตรงที่ป้ายเมนูนี่นะครับท่านสังเกตเลยถ้าไปไม่ถูกแต่หาง่ายครับย้ำอีกทีก็ได้ครับว่าถ้าเราวิ่งจากถนนพัฒนาการไปคลองตัน เราเลี้ยวซ้ายปั๊บเราจะเจอร้านขายแว่นตาที่โลโก้สีฟ้าฟ้าร้านเขาอยู่ตรงมุมซอยตรงข้างร้านแว่นตาพอดีเป็นรถเข็นที่ของคุณสุรชัยบอกได้เลยว่าโอยัวเจ็ดสิบห้ายอมรับได้ว่าน้ำเต้าหู้ยุคต้นจริงๆจนวันนี้เราหาทานยากมากพบและได้ดื่มต้องขอบคุณ ที่ได้ดื่มและวันนี้ก็ได้ซื้อไปอีกสิบถุงไปแจกคนอื่นด้วยแล้วก็ทานเองอย่างน้อยผมก็สองถุงแล้วครับไม่ใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นเป็นน้ำเต้าหู้ล้วนๆขอบคุณครับแล้วโอยัวเจ็ดสิบห้าขอดื่มน้ำเต้าหู้สักจอกแล้วเราเล่ากันต่อ